สวัสดีครับ วันนี้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม ไม่ถูกหวยก็กินเหมือนเดิมครับผม พอถึงเวลากิน นี่ 7227 ไม่ได้กินคือเก่านะครับ วันนี้จะมา เสนอเมนู ลาบวัว เนื้อวัวนะครับเนี่ย มีข้าวคั่ว พริก ใบมะกรูด หอมผักชี แล้วก็ดี น้ำปลา ผงนัว นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ หั่นเนื้อครับผม นี่มันเป็นเนื้อเสือนะครับผม นี่เอาไว้จุ นี่ติดมัน เสร็จแล้วนะครับผมสับละเอียด นี่ครับ ใช้หม้อครับนี่ครับหม้อเตรียมไว้ใส่เลย ใส่ลงไปครับ ผมมีสูตรของผมนะครับผม ก็จะหมัก ดีไว้ก่อนครับ หมักดีกับเลือด หมักไว้ก่อนนะครับผม ลาบแซ่ครับ ใส่นิดเดียวพอนะครับเลือด นี่ครับ ซอยครับ นี่ใบมะกรูดนะครับผม ทำกินครอบครัวครับเอาเจาะ หอมผักชี อันนี้เราได้แช่ไว้นั่นนะครับผม ก็ต่อไปเป็นการปรุงครับ ใส่ข้าวคั่วนิดเดียวพอนะครับนี่ครับใส่เยอะมันจะเหยียด แล้วก็ พริก เผ็ดๆครับถึงจะอร่อย ช้อนหนึ่งครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ผงนัว ใส่ลงไปเลย น้ำปลานิดหน่อยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับผม ตักใส่จานเลย นี่ครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ ลาบขม สูตร คนป่าสุโขทัยครับผมสูตรนี้ เอาไปลองทำกินดูนะครับผม สูตรนี้จะได้ความอรรถรส แซ่บ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเขยอีสาน Channel นะครับผม ตอนนี้ได้150 user แล้วครับอีกนานครับผมโปรดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ